กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เกมที่เรากำลังรอคอยกันมาอย่างยาวนาน ก็กำลังจะเปิดให้เราได้เล่นกันอย่างจริงจังสักทีสำหรับตัวเกมนี้มีชื่อว่า One Punch Man World แนวเกมการเล่นของเขาก็จะเป็นเกมแนว Action RPG ที่ดัดแปลงมาจากลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการของชูเอชาซึ่งผู้เล่นสามารถเลือกเล่นตัวละครที่เราชื่นชอบได้อย่างอิสระ อย่างเช่นเจ้าตัว Saitama ในร่างชุดนอน Saitama ร่างคนทำงาน หรือแม้กระทั่งตัวละครอื่นๆ ที่เพื่อนๆนั้นชื่นชอบอีกมากมายบอกเลยว่ามาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ เริ่มต้นรับภารกิจคำขอจากสมาคมฮีโร่เพื่อกำจัดมนุษย์ประหลาดที่บุกรุกเข้ามาในเมืองของเราแบบกระทันหัน และผดุงความยุติธรรมในฐานะของฮีโร่อีกทั้งผู้เล่นก็ยังสามารถเดินเล่นได้ในเมืองด้วยนะครับผมเป็นเมืองที่มีชื่อว่าฮาโกบะที่สงบสุขช่วยเหลือพลเมืองแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ของฮีโร่ได้ทุกเวลา และสุดท้ายนี้สำคัญมากๆ One Punch Man World จะเปิดให้เราได้เล่น Open Beta พร้อมกันทั่วโลกอย่างจริงจังในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2567 ลงทะเบียนล่วงหน้านะตอนนี้เพื่อเป็นฮีโร่พร้อมกับผมและทำลายโลกกันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าก็อย่าลืมแวะมาลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้แนะนำให้เข้าไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเขามีของแจกรางวัลมากมายรวมไปถึงตั๋วการเปิดกาชาก็มีแจกเหมือนกันนะครับในส่วนนี้อีกทั้งยังมีตัวละครระดับ SR SSR แจกด้วยนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวเกมกันดีกว่าสำหรับตัวเกมนะตอนนี้เปิดกันแบบเต็มๆแล้วนะคุณผู้ชม เพื่อนๆทุกท่านสามารถเล่นได้ไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือ PC ก็เล่น Enjoy กันได้หมด และดูตัวละครแต่ละตัวออกแบบมาดีมากๆ การเคลื่อนไหวต่างๆ smooth สุดๆ เวลาเราเปลี่ยนตัวนี่ อย่างแจ่มครับคุณผู้ชมดูสิมากันแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆนะสำหรับตัวละครแต่ละตัวที่เรามี หรือที่เราสามารถเล่นได้โอ้โหดูสวยงามอลังการสุดๆแต่เดี๋ยวไอ้พวกตัวละครเดี๋ยวเราก็ไปพูดถึงครับสิ่งหลักๆที่ผมอยากจะให้ดูนั่นก็คือโหมดเนื้อเรื่องของเกมนี้ทำมาเหมือนในอนิเมะแบบเป๊ะๆซึ่งตอนแรกก็จะเป็นเจ้าตัว Saitama ในร่างชุดนอนที่เขานอนฝันหวานอยู่นั่นเองแล้วก็เจอพวกราชาใต้ดินนะและก็มีลูกน้องของราชาใต้ดินเข้ามาด้วยครับจังหวะนี้ดูดิเอฟเฟกต์ต่างๆคือดีงามครับผมแล้วเราสามารถเล่นตัวนี้ได้ฟรีๆด้วยในโหมดเนื้อเรื่องก็จัดกันไปครับผมดูการ combo โอ้โหปรับเขาให้ปรับเขาให้ปรับแล้วก็โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เลือดสาดกระเด็นอย่างสวยใครที่เคยเล่นตอน closed beta มาเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีว่าเกมของเขาเนี่ยอลังการในเรื่องเนื้อเรื่องแบบสุดๆแล้วตัวละครแต่ละตัวทำออกมาได้แบบอย่างดูดีเหมือนในอนิเมะเป๊ะๆแทบจะไม่มีอะไรขัดข้องเลยครับในส่วนนี้แถมเนื้อเรื่องของเรายังมีภาษาไทยซับไทยให้เราได้อ่านกันด้วยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะจุดนี้ผมขอทำการ combo ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนละกันสำหรับชุดนอนครับผม Saitama ชุดนอนต่อยกันเข้าไปหมัดจริงจังแล้วก็กดอะนี่เลยครับผมแบบโกรธแบบโกรธดูจังหวะการโกรธ รัวรัวรัวแบบจัดๆรัวแบบจริงๆดูการเตะโอ้โหมีขึ้นพลัง ต่อยรัวเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วก็มาจริงจังแบบนี้ อย่างเท่ครับคุณผู้ชม เอฟเฟกต์สวยงามจัดๆอันนี้ผมเล่นในคอมนะเป็นการเล่นที่ง่ายมากๆแต่ถ้าในมือถือปุ่มอาจจะสลับกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับและนี่ฮะโอ้โหสิ่งที่ผมโคตรชื่นชอบเรามีฉากให้กดแบบนี้ด้วยในโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมมีแอนิเมชันในจังหวะ cutscene อย่างแจ่มก็จัดกันนะครับผมจังหวะนี้เอาเตะกันขึ้นไปแล้วต่อยลงมาเตะต่อยย้ำกันอีกทีนึงแล้วก็เบิ้ลต่ออีกแล้วก็พุ่งหลบปุ๊บเตะย้ำเข้าไปอีกหนึ่งที เลือดสาดกระเด็นแบบไม่หยุดยั้งครับผมมาครับจังหวะนี้เราได้เจอกับราชาใต้พิภพแล้วฮะ ตัวอย่างใหญ่ดูครับเอฟเฟกต์การพูดการจาแล้วโหมดเนื้อเรื่องสวยงามอลังการจริงๆครับผมไม่ได้โม้แล้วนะจุดนี้ไหนๆก็เจอก็ขอยัด ulti เข้าไปเลยครับผมนี่ฮะ ultimate ของคุณ Saitama ร่างชุดนอนเป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมดูโอ้โหอย่างสวยมีเตะรวบแล้วก็ต่อยขึ้นฟ้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้ขอเป็นหมัดต่อเนื่องครับผมแบบรัวๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยหมัดจริงจังแบบซีเรียสจัดๆจัดไป Saitama โอ้โห อย่างสุดและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในโหมดเนื้อเรื่องนั่นก็คือมีการพูดคุยโต้ตอบได้ด้วยนะเท่านั้นยังไม่พอเนื้อเรื่องบางเนื้อเรื่องเรายังสามารถเล่นตัวร้ายตัวนั้นได้ด้วยอย่างเช่นเนื้อเรื่องของพี่ด้วงอาชูราคาบุโตะตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทดลองเล่นก็ต้องมาเล่นในโหมดเนื้อเรื่องนี้เท่านั้นดูครับนี่ จากการตัวโคลนนิ่งของเจ้าตัวจีนัทครับผมนี่ฮะด็อกเตอร์จีนัทนี่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โชว์นี่ครับผมกด finish ครับผมดูโอ้โหโคตรเท่ด้วง finish อ่ะคิดดูคุณผู้ชมมาครับผมนี่2ตัวคู่กันแล้วก็กระแทกไปเลยไอ้ลูกน้องลูกโคลนและลูกเล่นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับผมนั่นก็คือฉากระหว่างเนื้อเรื่องที่เราสามารถเล่นได้พุ่งทะลวงกำแพงไปเลยฮะเพื่อไปหาไอ้เจ้าตัวด็อกเตอร์จีนัทแบบจริงๆแล้วดูระหว่างทางเราสู้กับร่างโคลนแบบนี้ไปด้วยครับผมดู โอ้เยอะเหลือเกินเส้นทางนี้คือยาวไกลครับผมด้วย เลือดสาดกระเซ็นกระเด็นกระจายจริงๆนี่ครับผมจังหวะนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปว่าโหมดเนื้อเรื่องของเราสามารถพูดโต้ตอบกับตัวละครภายในเกมได้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเนื้อเรื่องหรือว่าเราดูเนื้อเรื่องเนี่ยเราต้องสังเกตดีๆนะถ้าเกิดว่าเราตอบผิดดาวที่เราเก็บในด่านนั้นมันจะได้ไม่ครบลองสังเกตดูครับจังหวะนี้คือโหมดอาชูล่าสีฟ้าเราก็ทำการกดตัว Q ครับผมเพื่อเรียกว่าโหมดอาชูล่านี่ไงเป็นการโต้ตอบอย่างดีครับผมจังหวะที่เป็นเนื้อเรื่องเนี่ยต้องสังเกตนะอย่างเช่นตอนนี้มีแล้วฮะสีฟ้าด้านล่างทั้งสัปดาห์เราก็ต้องเลือกนะครับผมว่าทั้งสัปดาห์กดกันไปต่อมาก็จะเป็นวันเสาร์นะครับผมก็กดกันไปวันเสาร์จังหวะนี้ Saitama ตกอกตกใจโดนพี่ด้วงอาชูราร่างที่2คาบุโตะของเราเปิดเข้าไปที่หน้า Saitama ครับผมจังหวะนี้ โดนไปแบบเต็มๆดูดิเอฟเฟกต์คือสวยจริงไม่มีอะไรมาด่าเลยครับเกมนี้คือทำมาได้ดีโคตรๆสมกับการรอคอยกันมาอย่างยาวนานก็ผมน่าจะประมาณปี 2 ปีแล้วมั้งเกมเนี่ยมาครับจังหวะนี้เขาคุ้มคิดแล้วครับว่าเอาโหมดอาชูล่ากดกันไปเพื่อตอบโต้สนองทั้งสัปดาห์ก็กดกันไปแล้วก็วันนี้คือวันเสาร์ใช่หรือไม่หรือว่าวันหน้าวันเสาร์แล้วก็ทำการกดครับผมรอจังหวะล็อกให้ดีเอาให้แม่นตรงสีส้มกดเข้าไปและก็ทำการต่อยเจ้าตัวอาชูล่าคาบูโตะไปเลยเพราะว่าฉันจะทำการไป market ไหนๆเมื่อกี้ก็พูดถึง market หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันภายในเมืองเลยครับคุณผู้ชมนี่เราสามารถเดินเล่นได้นะและส่วนซูเปอร์มาร์เก็ตของเราตรงนี้ก็สามารถซื้อของกับน้องแคชเชียร์ได้นะจ๊ะส่วนของต่างๆก็จะเป็นข้าวปั้นนะครับผมที่เมื่อเราซื้อแล้วหรือว่าเราเอาไปกินก็จะมีทำการบวกพลังโจมตีนะ 6% ไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมสายพิเศษสายความเร็วก็สามารถเลือกซื้อกันได้ให้กับตัวละครของเรานั้นได้กินหรือจะเป็นการซื้อผ่านตู้อัตโนมัติแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็สามารถเลือกซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือขนมนะต่อมาสิ่งที่ผมอยากจะให้ดูนั่นก็คือร้านมินิเกมหรือว่าร้าน game center เมื่อเราเข้ามาแล้วเราสามารถเล่นเกมในนี้ได้นะครับแต่เกมที่เราสามารถเล่นได้มีแค่เกมเดียวนั่นก็คือเกมเจนอสบินหลบสิ่งกีดขวางพร้อมกับเก็บเหรียญไปในตัวหากเราเก็บแต้มจนครบเก็บแต้มจนเต็มได้เพชรฟรีนะครับผมสำหรับมินิเกมตรงนี้แต่โดยส่วนตัวผมอยากเล่นเกมต่อสู้อันนี้มากกว่าแถมยังมีเกม VR ให้เล่นด้วยนะครับผมซึ่งคนนี้เขาเล่นเนี่ยน่าจะเป็นน้องทัตสึมากินะในการโจมตีเห็นมีแขนด้วยเห็นปะปล่อยพลังขึ้นสีเขียวๆไหนๆก็พาเดินชมเมืองละเรามาเปลี่ยนโปรไฟล์กันสักนิดนึงดีกว่าซึ่งถ้าเกิดเราไปเปิดตู้กาชาแล้วเราได้ตัวละครตัวไหนมาเราก็สามารถมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตรงนี้เพื่อเดินเล่นภายในเมืองได้นะครับอย่างเช่นน้องโซนิกร่างคนคุกนี่ไงโอ้โหอย่างเท่และภายใน map ภายในเมืองตรงนี้ยังมีภารกิจให้เราได้ทำด้วยนะครับผมเป็นภารกิจช่วยเหลือชาวบ้านเมื่อเราทำผ่านเนี่ยเราเองก็จะได้รับเป็นตั๋วกาชาในการเปิดรวมถึงเพชรด้วยก็สามารถกดเริ่มนำทางตรงนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อให้ตัวเกมของเขาแนะนำเส้นทางให้เราได้ไปนั่นเองระบบเกมนี่คืออำนวยความสะดวกแบบสุดๆครับผมหลังจากเมื่อกี้ที่ผมไปเดินเล่นภายในเมือง A แล้วเดี๋ยวเรามาดูในเมือง Z กันบ้างครับโอ้โหดูสิสวยงามและใหญ่โตสุดๆแถมภายในเมืองมันจะมีเหรียญลึกลับด้วยนะให้เราได้เก็บแล้วผมจะพามาให้ดูนะครับผมว่าเหรียญลึกลับมันเป็นแบบไหนลองสังเกตดูตรงคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้ครับมันจะมีประกายประกายแบบนี้เมื่อเราเข้าไปเราก็สามารถกดเก็บได้เลยซึ่งไอเหรียญสะสมตัวนี้มันจะมีตามเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเมือง A กับเมือง Z จะมีกี่เหรียญเขาก็จะมีบอกเวลาเราเดินเล่นเนี่ยก็ลองสังเกตดูดีๆนะครับผมว่าตรงไหนมันมีแสงประกายประกายบ้างหรือไม่ตู้กดน้ำก็มีเหมือนกันครับผมแต่ของขายจะแตกต่างกันนะแถมยังมีร้านบาร์ของแก๊งฟุบุกิด้วยต่อมาเดี๋ยวเรามาอยู่ในช่วงของการเปิดกาชากันบ้างครับซึ่งเนื้อหาในการเปิดกาชาบอกเลยว่าเท่จัดจัดและอลังการสวยงามมากๆลองดูฮะแสงประกายสีม่วงมาแบบนี้จากเท่าที่ผมเคยเล่นตอนชุดทดสอบมาบอกได้คำเดียวว่าเกลือแน่นอนฮะ โหและก็เกลือจริงๆซะด้วยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับสำหรับรอบนี้สีม่วงอีกแล้วเพราะฉะนั้นจัดเกลือไปเลยแบบเต็มๆจัดกันต่ออีก10ใบครับจังหวะนี้สีทองประกายออกไหมไม่ออกเรียบร้อยเกลือครับผม10ตัวต่อมาจังหวะนี้ประกายแสงโบ๊ะเข้าไปโอ้โหเกลือทุกรอบเลยหรือไงครับเนี่ยดวงผมคืออะไรจ๊ะสีทองไม่มีโผล่มาเลยครับคุณผู้ชมได้ตัวละครมาแบบติดๆครับเป็นตัวละครระดับ SR จัดกันมาครับรอบนี้สีทองเรียบร้อยเอาละฮะลุ้นแล้วคุณผู้ชมสีทองจังหวะนี้ตัวละครระดับ SSR มาอย่างแน่นอนแต่จะได้ตัวอะไรเรามาลุ้นกันส่วนตัวเองผมอยากได้เจ้าตัว Saitama ในร่างชุดนอนนะตัวละครระดับ SSR ของเราโอ้โหดันเป็นการ์ด Saitama ชุดนอนซะงั้นอยากได้ตัวละครแต่การ์ดมาก่อนโอ้โห ดวงของผมกำบังซะนี่กระไรรอบนี้ก็สีม่วงอีกแล้วกดข้ามกันไปเลยเป็นเจ้าตัวหอกหน่อไม้หลังจากที่เมื่อกี้ผมเปิดกาชาได้ตัวละครตัวใหม่มานั่นก็คือโซนิกความเร็วเสียงชุดนักโทษผมเองก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านมารับชมการ combo skill ของตัวละครตัวนี้กันเพราะภายในเกมเขาจะมีระบบสอนให้เราได้ทำการ combo ก่อนนะเพื่อที่จะไปลงสนามจริงๆอย่างเช่นจุดเด่นหลักๆนะครับผมกลไกสำคัญของคุณโซนิกถ้าเกิดว่าเราทำการหลบในจังหวะที่เขาโจมตีมาหรือว่าฝั่งศัตรูโจมตีมาเจ้าตัวโซนิกร่างชุดนักโทษตัวนี้ก็จะทำการแยกร่างไว้นะส่วนกระบวนท่าต่างๆนี่เลยกดดูได้นะครับผมเป็นการโจมตีปกติมี skill V ที่เป็นการโจมตีแบบไล่ล่า combo แล้วก็ ultimate กดตัว T ครับผมสำหรับเมื่อกี้ที่ผมพูดไปมันก็จะเป็นรายละเอียดให้เราได้อ่านเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะฝึกการ combo ต้องมาอยู่ในการฝึกพื้นฐานตรงนี้หรือจะฝึกขั้นสูงสุดก็ได้แต่เราต้องฝึกพื้นฐานให้จบก่อนนะมาครับสำหรับการฝึกเขาก็จะมีบอกเลยฮะว่าเราต้องกดอะไรบ้างก็กดตัว E ไปก่อนหนึ่งทีเห็นไหมแล้วก็ทำการโจมตีปกติตามที่เขาบอกเลย combo ต่อเนื่อง6ครั้งติดแบบนี้ เป็นไงโคตรเจ๋งครับคุณผู้ชมต่อมาก็จะเป็นการกด Q ในจังหวะที่กำลังจะโดนโจมตีมาลองดูนี่ฮะโอ้โหเป็นไงแยกร่างได้ด้วยหลังจากนั้นกดโจมตี combo คู่กันได้เลยครับผมใครที่อยากเล่นตัวละครอะไรใดๆก็ตามแบบเก่งๆ combo จัดๆก็อย่าลืมครับผมสำหรับระบบการ combo พื้นฐานรวมไปถึงการ combo ขั้นสูงสุดแบบฝึกซ้อมและก็ส่วน tier list ที่สำคัญเลยนะครับสำหรับตัวละครที่เพื่อนๆควรมีตั้งแต่ต้นเกมหรือว่าเราควรหานะระดับตัว SSR ผมขอแนะนำเป็นเจ้าตัวปู่ซิลเวอร์แฟงตัวนี้เลยครับเล่นง่ายมากๆแถม skill การ์ดเฉพาะตัวของเขาเนี่ยมันจะเป็นการฟื้นฟูเลือดหมู่ด้วยนะจำนวน 40% หรือถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเล่นเป็นสายแท้งๆถึกๆเอาไว้ตัวหนึ่งนะภายในทีมก็ปริปริพิซเนอร์ตัวนี้ก็ได้อีกหนึ่งตัวที่เล่นง่ายแบบง่ายจัดๆเลยนั่นก็คือเจนอสร่างไซบอร์กคุณธรรมตัวนี้สามารถโจมตีได้ทั้งใกล้และก็ไกลหรือถ้าเกิดจะปั้นเป็นตัวละครระดับ SR แนะนำ Golden Ball ตัวนี้และก็อีกหนึ่งตัว Max Lightning สายฟ้าเล่นง่ายมากๆสุดท้ายนี้แต่ก็ยังไม่ท้ายที่สุดครับตัวเกมของเขายังมีระบบปล่อยบอท auto farm ให้กับเราด้วยเวลาเราจะทำการบอท auto farm เราก็สามารถเลือก dungeon ที่เราจะไปลงได้นะอย่างเช่นสมมุติคุณอยากได้ memory เยอะๆก็มาลง dungeon ของ memory อยากได้เงินเยอะๆก็มาลง dungeon แบงก์เงินหรือจะเป็นพวกรางวัลการต่อสู้ไปอัปเกรดตัวละครของเรารวมไปถึงบัตร EXP แบบเต็ม 100%เต็มสูบก็มีเหมือนกันครับด่านหนึ่งที่เราสามารถลงฟาร์มได้ auto เนี่ยจะอยู่ที่ 10 ด่าน เมื่อเราทำการเลือกด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาทำการจัดตัวละคร หรือว่าจะเสริมใส่อาหารไปก็ได้นะครับผมชิวๆสบายๆไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยครับ เดี๋ยวมันโจมตีของมันเอง หรือถ้าใครกลัวเปลืองแบตนะเล่นในมือถือกดเปิดโหมดประหยัดพลังงานตรงนี้ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเล่นในคอมไม่ต้องไปกดปิดครับ เปิดไปเลยครับ นั่งดูหนังฟังเพลง หรือจะไปกินข้าวดูการ์ตูนเล่นกับแฟนปล่อยบอทฟาร์มไปเลยเดี๋ยวครบ 10 ด่าน ก็ค่อยมาดูใหม่ของรางวัลก็จะได้แบบจัดหนักจัดเต็ม ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมยิ่งด่านไหนมันติดคูณ 5 เนี่ยโอ้โหฟาร์มกันโคตรมัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวเกมเต็มของ One Punch Man World จากเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงทดสอบ closed beta หรือตอนจริงจังนะตอนนี้ตัวเกมของเขาทำมาได้ดีมากๆ smooth สุดๆ เนื้อเรื่องภายในเกมผมนี่โคตรชอบเพราะว่ามันทำตามอนิเมะมาแบบเป๊ะๆเลย อย่างว่าแหละเกมมันเป็นลิขสิทธิ์แท้เนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องเอฟเฟกต์ต่างๆ เขาก็คงจะทำมาให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องตัวละครผมคาดว่าภายในอนาคตข้างหน้าก็น่าจะทำการอัปเดตกันมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องทัตสึมากิฟูบุกิหรือตัวละครอื่นๆที่เราอยากจะเล่นน่าจะตามมาแบบติดๆอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากไว้หน่อยละกันนะสำหรับเกม One Punch Man World เราสามารถเล่นได้ทั้งในมือถือ และก็ในคอมพิวเตอร์ Enjoy กันได้ add เพื่อนกันได้เจอกันได้ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปโหลดกันมาเล่นนะครับ Open Beta พร้อมกันทั่วโลกในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรับฮีโร่พร้อมกับผมและทำลายโลกใบนี้ไปด้วยกัน ถ้าใครที่เป็นสาวกตัวเกมนี้แบบจริง ๆ อย่างผมไม่ควรพลาดอย่างแรงครับ เดี๋ยวเอาไว้รายละเอียดเนื้อหาต่างๆ รวมไปถึงลิงก์ในการลงทะเบียนนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ฝากกันด้วยนะจ๊ะ